เอามาจัดมาครับ อ่า สดสด ขึ้นปุ๊บทำปั๊บ
อ่ะ
กินกันสดสด
จัดก่อนเลยครับ
หัวเลยพี่
หัวเลย
เอาเอาลูกตาออกมา
ไม่ต้อง มันจะมันจะแตกในปากหวานหวาน
จริงดิ ความเดิมจากตอนที่แล้วนะครับไปตีปลาชายฝั่ง ไม่สำเร็จนะครับ ตอนนี้ก็เลยมาลงเรือนะครับ จะไปตกหมึกกันขี่มอไซค์มาโคตรไกลนะครับเช่ามอไซค์มา เพื่อจะมาตกหมึก โอเคนะครับเดี๋ยวเรือออกแล้วยังไงจะถ่ายบรรยากาศให้ดูกันนะครับ ตอนนี้ก็เรือออกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเข้าหมาย ไปตกหมึกกันนะครับ บรรยากาศก็ ประมาณนี้นะมีคนมาแบบ เยอะเหมือนกันนะครับก็มีเด็กๆมีอะไรนะครับก็พาครอบครัวมาได้นะครับ ตกหมึกนะครับเป็น กิจกรรมอะไรที่แบบสนุกๆนะครับ วันนี้ก็มาคนเดียวเลยนะครับ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเพื่อตกหมึกอยู่คนเดียว เดี๋ยวลองดูครับจะได้ตัวไหมนะครับ เรือก็เปิดไฟนะครับสว่างมากนะครับเป็นไฟสีเขียวนะนะครับ ก็ล่อหมึกนะครับ ให้เข้ามาก่อนนะครับ เดี๋ยวพอหมึกเข้ามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะโยธกากันนะครับ ครับก็บรรยากาศนะครับก็มีคนมาตกหมึกเยอะนะครับ ค่าใช้จ่ายในการตกหมึกนะครับหนึ่งคืนนะครับเราจะออกจากท่านะครับนัดนัดกันที่ท่าเรือหกโมงเย็นหกโมงเย็นนะครับเพื่อนหกโมงเย็นแล้วก็มีค่าใช้จ่ายท่านละ ห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทจะตกถึงประมาณตีสองถึงตีสามนะครับแล้วก็จะนำเรากลับไปส่ง คืนที่ท่าเรือนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะลอง กันดูนะครับว่าไปตกปลามาแล้วไม่ได้นะครับ ไปตกปลามาแล้วไม่ได้นะครับเดี๋ยวตกหมึกแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขอดูหน่อยครับหน้าตาเป็นไง นี่มันกินแบบนี้นะครับ เป็นโยประเภทนี้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆก็จะมีปลามาเล่นไฟครับ เห็นป่ะเห็นป่ะอ่า ปลาอะไรครับ ปลากระทงนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวพี่เขาจะทำให้กินนะครับ ได้ไหมครับรสชาติ
โอเคนะครับสดสดมากครับ
โอเคเลยนะครับรสชาติดีนะครับเดี๋ยวเราลองชิมดูนะครับในช่วงที่เรารอหมึกเข้านะครับ นี่ โอเค เหมือนเรากินปลาดิบนะครับ อืมมันก็แปลกๆดีนะ มันจะโดนหมึก มันจะโดนหมึก <laughs> เรียบร้อยครับเพื่อน โดน นี่ ออกไงมั้งเนี่ย โอเค ปลาหมึกตัวแรกของชีวิตครับผมหย่อนลงไปนะครับให้ถึงหน้าดินระดับน้ำอยู่ที่สี่เมตรนะครับ ก็เคาะ จมปล่อยจมถึงหน้าดินมันจะรู้สึกนะครับเคาะไป เคาะไป เคาะไปนะครับ เคาะอยู่กับที่แค่นั้นเองนะครับ โดนแล้วโดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ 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 ผมมาดีครับ
ถ่ายถ่ายถ่ายเลยถ่ายเลย
เอาละครับ ตัวนี้แหละครับกินสดๆครับ
อืมอืม
สดกว่านี้ก็ต้องไปลงไปกินในน้ำทะเลแล้วครับผม เอามาจัดมาครับ อ่า สดสด ขึ้นปุ๊บทำปั๊บ
อ่ะ
กินกันสดสด
จัดก่อนเลยครับ
หัวเลยพี่
หัวเลย
เอาเอาลูกตาออกมา
ไม่ต้อง มันจะมันจะแตกในปากหวานหวาน
จริงดิ ไปในปากหวานหวานตายแล้วกูเอาลองดูนะครับ โอเค สดพอยัง สดพอไหม นี่ ครั้งหนึ่งในชีวิต อือหือ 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 อืม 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 สดกว่านี้ลงไปกินในทะเลนะครับ นี่นะครับ น้องผู้หญิงเขาก็ตกได้นะครับ นี่นะครับ มาเลยจ้า เดินมาเลย โอเค เดี๋ยวเราจะปลดให้น้องเขาก่อนนะครับ นะครับแน่ นี่เรียบร้อยเห็นไหมครับ น้องเขาก็ตกได้นะครับ มาครับ โอเค โอเค
มันคลายนั้นให้หมดแล้วคลายหมึกอ่ะ
ครับ โอเคนะ น่าจะคลายแล้วล่ะ นี่แหละครับ ผลงานสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆครับ ก็น่าจะประมาณสัก สิบกว่าตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะกลับเข้าท่าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ตีสามแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ จะได้ทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆชมนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ